ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุดราม่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ได้อย่างไรนะคะสำหรับดราม่าเรื่องเซตเตอร์สาวไทย2คนนั่นก็คือนุศราต้อมคำและพรพรรณเกิดปราชญ์ณเวลานี้เผื่อแฟนๆวอลเลย์บอลยังไม่รู้นะคะนุศราต้อมคำเข้ามาท้ายฤดูกาลของลีกสหรัฐอเมริกา PVF Pro Volleyball Federation ลีกเดียวกับพรพรรณเกิดปราชญ์นะคะนุศราเข้ามาอยู่ในทีมโคลัมบัสส่วนพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยอยู่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลทีมออร์แลนโดดราม่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นในแง่ที่ประมาณว่านุศราต้อมคำเข้ามาโอ้โหเข้ามาแข่งกับน้องหรือเปล่าเข้ามาตามน้องหรือเปล่าน้องก็คือพรพรรณเกิดปราชญ์นะคะเข้ามาแบบนี้ทำให้น้องดับในลีกสหรัฐหรือเปล่าจะเข้ามาทำไมท้ายฤดูกาลแล้วก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ที่นุศราต้อมคำเข้ามาในทีมโคลัมบัสของลีกสหรัฐอเมริกาในท้ายฤดูกาลนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาว่านุศราต้อมคำเนี่ยจะมาเล่นให้ลีกสหรัฐอเมริกาลีกนี้นั่นแหละแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าท้ายฤดูกาลแบบนี้นุศราต้อมคำจะมาแล้วก็ไม่รู้ว่าทีมโคลัมบัสเนี่ยจะคว้าตัวนุศราต้อมคำมาเพื่ออะไรเพราะทีมเนี่ยก็อยู่ท้ายตารางอยู่รองท้ายตารางแบบนี้ตลอดเวลาเข้ามาท้ายฤดูกาลแบบนี้ก็ไม่ได้จะทำให้ทีมตัวเองเนี่ยอันดับขึ้นไปมากกว่านี้แล้วก็อาจจะไม่สามารถเข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟรอบ4ทีมสุดท้ายได้อยู่ดีคือแนวโน้มที่มันจะเป็นนะคะมันจะเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายนุศราต้อมคำก็มาในช่วงท้ายฤดูกาลเล่นให้ทีมโคลัมบัสจริงๆค่ะโคลัมบัสก็ได้กล่าวนะคะว่าที่จริงทีมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่กับการที่จะต้องขึ้นไปอยู่อันดับสูงๆหรือเข้าไปสู่รอบ4ทีมสุดท้ายแต่การนำนุศราเข้ามาก็อาจจะทำให้ทีมเนี่ยมีระบบที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลในเมืองโคลัมบัสเองนั่นแหละค่ะรู้สึกเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของทีมที่ไม่ได้มีแต่แพ้กับแพ้ตลอดเวลาเรื่องนี้แอดก็เข้าใจนะคะการคว้าตัวผู้เล่นเข้ามาใหม่กลางคันหรือแม้แต่เข้ามาท้ายฤดูกาลแบบนี้ของแต่ละทีมที่เราจะเห็นในแต่ละประเทศนะคะเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรสูงสุดขนาดนั้นเหมือนโมเมธนัชชา สุขสดนั่นแหละค่ะอยู่ดีๆก็เข้ามากลางฤดูกาลแต่ใครจะไปคิดคะว่าโมเมก็สามารถทำผลงานได้ดีแต่ไฮพาสก็ไม่ได้เข้ารอบเพลย์ออฟอยู่ดีเห็นไหมก็คือเป็นแบบนี้แค่ทำให้ระบบของทีมเนี่ยมีระบบที่ดีขึ้นและที่สำคัญเลยทีมนั้นๆเนี่ยไม่อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลของทางทีมเขาเนี่ยผิดหวังและที่แฟนๆวอลเลย์บอลบอกว่านุศราจะเข้ามาแข่งกับน้องทำไมทำให้น้องดับกลางคันทุกคนคะ สหรัฐเขารู้ค่ะว่าสาวไทยเนี่ยยิ่งมาเยอะเท่าไหร่แต่ละคนก็จะชายออกมานะคะแต่ละคนก็จะสร้างความโดดเด่นของตัวเองออกมาไม่มีใครมาดับใครค่ะแถมยังทำให้ลีกสหรัฐลีกนั้นเนี่ยกระตุ้นการดูของแฟนๆวอลเลย์บอลได้ดียิ่งขึ้นซะอีกและที่แฟนๆวอลเลย์บอลพูดกันชัดว่าจะเข้ามาตามน้องทำไมคือเข้ามาตามพรพรรณเกิดปราชญ์ทำไมไม่ใช่นะคะนุศราเป็นตัวบุกเบิกลีกสหรัฐอเมริกาให้ทัพสาวไทยไม่ว่าจะเป็นพรพรรณเกิดปราชญ์หรือปิยนุชแป้นน้อยนะคะนุศราเป็นตำนานเจ็ดเซียนเซตเตอร์ของไทย บุกเบิกเข้ามาในลีกสหรัฐอเมริกาคนแรกค่ะแอดพูดชัดมากๆนะคะหวังว่าแฟนๆวอลเลย์บอลจะเข้าใจนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะว่า ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยแฟนคลับผู้ชมวอลเลย์บอลในสหรัฐเนี่ยเขาปลื้มนุศราต้อมคำมากๆนะคะการที่โคลัมบัสโพสต์ประกาศทางการเนี่ยว่าได้เซ็นสัญญาคว้าตัวนุศราต้อมคำมาเนี่ยทุกคนไปอ่านคอมเมนต์ได้เลยค่ะว่ามีแต่แบบชื่นชมมีแต่แบบยินดีมากที่จะเข้ามาในท้ายฤดูกาลแบบนี้เพื่อจะทำให้โคลัมบัสดีขึ้นเพื่อจะเปลี่ยนแปลงระบบทีมได้ดีขึ้นมีแต่คนรักนุศราต้อมคำเพราะว่าอยู่ลีกสหรัฐมาหลายปีแล้วนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลทางฝั่งสหรัฐเขารู้ฝีไม้ลายมือของเจเจนุศราต้อมคำของเราค่ะไม่ได้มีการเปรียบเทียบระหว่างนุศราต้อมคำกับพรพรรณเกิดปราชญ์เลยแม้แต่นิดเดียวตอนนี้นะคะทางโค้ชทางฝั่งโคลัมบัสเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าทางนุศราต้อมคำเนี่ยก็ต้องฝึกซ้อมกับทีมฝึกซ้อมกับระบบทีมมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามาเล่นให้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือนัดที่ผ่านมานะคะที่โคลัมบัสแพ้ให้กับแอตแลนตาไปก็หวังว่านุศราต้อมคำจะเล่นได้ดีขึ้นแล้วก็เข้ากับระบบทีมโคลัมบัสได้ดีขึ้นแล้วก็ใส่ให้สุดไปเลยให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยรวมไปถึงแฟนๆวอลเลย์บอลทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเห็นไปเลยนะคะว่าเฮ้ยนุศราต้อมคำเข้ามาเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนให้โคลัมบัสเนี่ยดีขึ้นแต่อย่าคาดหวังเยอะนะคะว่าโคลัมบัสจะดีถึงขั้นเข้ารอบเพลย์ออฟโอเคไหมทุกคนเข้าใจเกมกีฬาด้วยนะมันก็มีแค่แพ้แล้วก็มีแค่ชนะเท่านั้นการที่นักกีฬาคนหนึ่งเข้ามาในท้ายฤดูกาลแบบนี้มันก็ยากนะคะที่เราจะไปกดดันเขาแฟนๆวอลเลย์บอลไม่ได้รอแมตช์ไหนหรอกค่ะรอแมตช์ที่นุศราต้อมคำทีมโคลัมบัสจะมาแข่งกับพรพรรณเกิดปราชญ์ทีมออร์แลนโดนั่นแหละค่ะอีกสักพักหนึ่งเลยนะคะเดือนเมษาเลยแมตช์นั้นน่าจะเป็นแมตช์ตรึงใจแมตช์ในความทรงจำของแฟนๆวอลเลย์บอลที่ได้ตื่นมาดูทุกคนเลยแอดเชื่อเลยว่าแมตช์นั้นอ่ะจะไม่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลผิดหวังเลยนะคะแต่แมตช์ต่อไปที่อยากให้เชียร์นุศราต้อมคำนะคะก็คือแมตช์วันที่ 29 นะคะก็คือวันเสาร์วันพรุ่งนี้นะคะทางโคลัมบัสของนุศราต้อมคำจะเจอกับแกรนด์รับผิดนะคะแข่งเวลา 6 โมงเช้าวันเสาร์ตื่นมาดู 6 โมงเช้าสักหน่อยนะคะเชื่อว่าสนุกแน่นอนถ่ายทอดสดทางวอลเลย์บอลทีวีค่ะและนุศราต้อมคำก็ยังแข่งขันแบบติดกันเลยนะคะก็คือคืนวันที่ 30 เข้า 31 ตี 2นะคะโคลัมบัสจะเจอกับแอตแลนตาเหมือนเดิมค่ะไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเอาชนะได้ไหมรอดูกันนะคะนัดที่ 2 วันที่ 30 เข้า 31 เนี่ยถ่ายทอดสดทาง YouTube นะคะแต่วันพรุ่งนี้ 29 6 โมงเช้าเนี่ยจะถ่ายทอดสดทางวอลเลย์บอลเวิลด์วอลเลย์บอลทีวีค่ะดังนั้นแอดไม่อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลพลาดนะคะในการรับชมนุศราต้อมคำรวมไปถึงพรพรรณเกิดปราชญ์ในลีกสหรัฐอเมริกาโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นนะคะเรียลโปรนะแฟนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์กระแสที่มันเกิดขึ้นว่านุศราต้อมคำเนี่ยเข้ามาในลีกสหรัฐทำไมท้ายฤดูกาลเข้ามาแข่งกับน้องหรือเปล่าทำให้น้อง drop ลงน้องก็คือพรพรรณเกิดปราชญ์นะคะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แอดว่า เขาเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าคะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่แอดได้นำมาบอกนะคะ อยากบอกทุกเรื่องทุกราวที่มันเกิดขึ้นให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ก็พยายามจะบอกให้หมดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพลีกต่างประเทศค่ะ ขอให้ทุกคนงัดศักยภาพของตัวเองมาให้เต็มที่นะคะ และที่สำคัญรักษาสุขภาพกลับประเทศไทยสมบูรณ์ 100% ด้วยค่ะ